Look where the light
อ๋อ
pitches.
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ นี่อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะ กำลังจะออกจากสนามไปแล้ว ค่ะตอนนี้นะคะนี่ข้อมือที่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor 8ค่ะ Welcome to Lucky D Taylor 8
เรา เข้าสนามลิเวอร์พูลนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราจะต้องถอดอันนี้ออกเพราะว่าเราจะไปเยือนที่
In a quarter of a mile, continue straight onto Queens Drive, Queens.
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะคะ นี่นะคะ
That's the most famous plant in the world.
เรากำลังจะไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ สนามฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ นี่เห็นไหมเห็นป้ายเปล่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ stadium อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า อันนู้นเป็นตัวเมืองของแมนเชสเตอร์นะคะ วันนี้เราไปลุยกันต่อนะคะ เรากำลังจะไปที่สนาม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ โอลด์แทรฟฟอร์ดสเตเดียม
Quarter of a mile, turn right onto John Gilbert Way.
เรา กำลัง ขับเข้าไปกันแล้วนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ So the Old Trafford Stadium ค่ะ
Yeah, they're nice.
นี่
Take the next right onto John Gilbert Way, then turn left to stay on.
นี่เข้ามาแล้วก็ Let me ask him
Hello.
In 300 yards.
Sorry, we down there. You.
อยากบอกว่าหลังจากเจอสนามแล้วนะคะ หาที่จอดรถไม่เจอค่ะ วนไปวนมานะคะ <laughs> สรุปแล้ววนอยู่นั่นแหละนะคะ <laughs> ในที่สุดก็ได้ที่จอดรถที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปกันแล้วค่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะ บอกว่านี่ก็เป็นสนามที่โด่งดังมากๆนะคะ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ เรียกได้ว่าโหแฟนบอลเนี่ยอุ่นหนาฝาคั่งมากๆที่ประเทศไทยของเรานะคะนอกจากเราไปเยือนถิ่นลิเวอร์พูลแล้วนะคะ วันนี้เรามาเยือนถิ่นของ
นี่กำลังเดินไปที่
ปีศาจแดงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
stadium ของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ
วันนี้นะคะ มากันนะคะกับแฟนตัวจริงนะคะ นั่นคือสามีนะคะ เป็นแฟนตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แล้วก็พี่สาวที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็เป็นแฟนตัวจริงของปีศาจแดงด้วยจ้าโอ้โห
แฟนของ
วันนี้มาเยี่ยมเยียน
ปีศาจแดงนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ
ทีมโปรดของคุณสามีนะคะแล้วก็พี่สาวเดี๋ยวเที่ยวเผื่อพี่สาวเผื่อแฟนๆของ
นี่อันนี้เป็น stadium นะคะของ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกๆคนค่ะ
โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วจ้าที่สนามของโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองนะคะโหเรียกได้ว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ
นี่มาถึงแล้วนะคะ สนามใหญ่มาก
ขอดูมือหน่อยค่ะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วก็ ถึงไม่ใช่แฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะมาดูกันว่าสนามของ
ค่ะ ทีมแมนยูนะคะแมนบอลนะคะ
โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพาไปเที่ยวไปชมนะคะ
แมนยูแมนยู
ตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างใน stadium เลยนะคะตอนนี้เราก็ชมข้างหน้าไปก่อนนะคะอยากบอกว่าข้างหน้านี่สวยงามนะคะ
วันนี้เรามาเยือน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วก็เป็นสนามที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 1909 นะคะ
แน่นอนนะคะทุกคน
เราก็เริ่มเปิดใช้งานนะคะ ในวันที่
ก็
19 กุมภาพันธ์นะคะ 1910 นั่นเองนะคะ
นะคะเป็น อนุสาวรีย์
แล้วก็จำนวนแฟนที่รองรับได้นะคะ
ของ The University ที่
ซึ่งมากถึง 70,000 กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังเป
ลอนดอน็
นรองแค่สนามกีฬาเวมบลีย์เพียงแห่งเดียวนะคะ แล้วก็ใหญ่อันดับ 3 ของสหราชอาณาจักร
นะคะเราก็มาถึง
แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับ 11 ของทวีปยุโรปนอกนั้นนะคะ
ขายของชำร่วยมาก
ยังเป็น 1 ใน 2 ของสนามในอังกฤษที่ยูฟ่าเนี่ยรับรองให้เป็นสนาม 5 ดาวด้วยค่ะ สุดยอดค่ะ
มากอยาก
บอกว่าด่านแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าชม stadium นะคะ
อยากมาถึง
เขาพาเราไปไหนรู้ไหม
นะคะ
พาเราไปที่ร้านของฝากเป็นจุดแรกเลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครมองหาของฝากเนี่ย ไม่ต้องไปเดินหาให้ยากเลยนะคะ พอเข้ามาในสนามปุ๊บเนี่ยเขาส่งเข้ามาที่ร้านของฝากเลยค่ะ เรียกได้ว่าของฝากมีเยอะแยะให้เลือกมากมายเลยนะคะ ซึ่งง่ายต่อการมองหาของฝากมากๆเลยนะคะซึ่ง
ตัวหนึ่งก็อยู่ที่
Very strong.
55 pound
55 ปอนด์นะคะ ก็คูณกับค่าเงินไทยปัจจุบันไปนะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ
Old style.
<laughs> มีเยอะมากนะคะ อันนี้ลูก อันนี้ <laughs> You want that?
Dad, can I show you something cool, Dad?
สุด ยอด มีแบบ โหหลากหลายมากค่ะ นี่
Home, big, big ball.
ช็อปกว้างมากนะคะ ถ้าเป็น
Dad, look, Manchester United.
Yeah.
So now we are in souvenir shop. Have so many product for you to shoot.
นี่ หมวกนะคะ
Got many things. Look at that. Got many cool hat.
หมวกใบหนึ่ง ไม่ลูก how much ลูก
Oh, I like this one.
31 pound
หมวกนี่ 31 ปอนด์นะคะ ลูกชายก็อยากได้ทุกอย่างเลย
มีลูก which one for the kid one ลูก
Yeah, I want the kid one.
หมวกนะคะที่ดูเมื่อกี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 31 ปอนด์นะคะเป็นเงินไทยก็
เยอะมากผ้าพันคอก็มีนะคะ
ราวๆ 1,000 กว่าบาทนะคะ ก็
And that one look nice
แล้วแต่ค่าเงินเนาะ เงินปอนด์ช่วงนี้ที่ดูมาเมื่อกี้นะคะ 41 บาทนะคะ ต่อ 1 ปอนด์นะคะ
เยอะมากอ่ะ วันนี้ของสำหรับเด็กๆก็มีนะคะ ย่า ชอบใจมากโหคนเยอะมากนะคะ You look then ลีโก้ก็มีเห็นไหม ลีโก้เป็น สนามของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ หรือว่า นี่เป็นผ้าพันคอ ผ้าพันคอก็ราคา อันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่มาดูกันนะคะ 15 ปอนด์นะคะ not bad อันนี้ชุดสำหรับเด็กก็มีนะคะ
Sizes on them just there.
สำหรับเด็กอันนี้ look small ให้มา
อย่าบอกว่าเลือกของฝากเสร็จแล้วก็มาจ่ายเงินกันนะคะ ซึ่งจ่ายเงินเนี่ยเขารับเฉพาะ card นะคะ no cash so we are pay money here they accept only cash no cash บอกว่ามาที่นี่นะคะ ไม่ต้องไปแลกเงินให้ยากนะคะใช้บัตร ATM ใบเดียวจบเลยค่ะ
เรากำลังจะเข้าไป ทัวร์
คือไปที่ไหนก็รูดการ์ดรูดการ์ดนะคะที่มาที่อังกฤษนะคะตอนนี้นะคะ
สแตมฟอร์ด โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่สแตมฟอร์ดนะคะโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะคะ
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปชม stadium กันเลยค่ะ ไปดูสนามกีฬาของโอลด์แทรฟฟอร์ดกันเลยจ้า
นี่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป
เข้ามาแล้ว วู้ฮู้
นี่ โอเค อ้าว where we go is that this one? <laughs>
Yeah.
อันนี้ตอนนี้เรามารับ ticket แล้วนะคะ
Yeah.
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะคะ นะ เข้ามาข้างในแล้วจะเข้าไปทัวร์ นะคะ ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เห็นป่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เข้ามาแล้ว
Able to wear our Manchester United shirt.
อ๋อ because นี่อันนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ Welcome นี่เข้ามาแล้ว อาวินี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ นี่ดูเดวิดเบคแฮมสมัยยังละอ่อนนะคะ Yeah.
เข้ามาที่นี่นะคะ เราจะไปที่ร้านของฝากก่อน แล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ลิเวอร์พูลนะคะ
Yeah.
เราจะกลับกันนะคะ
All right.
เราจะไปที่
อ้าว
เข้าชมสนามก่อน แล้วถึงจะไปพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ถึงเดินไปร้านของฝากนะคะ อันนี้กลับกันนะคะ
โชว์
ก็ดีนะคะ ดีไปคนละแบบนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์กัน
ค่ะ
อยากบอกว่าลูกชายตื่นเต้นมาก
โอเค ห้องถ้วยรางวัลนะคะ ถ้วยต่างๆนะคะนี่ก็มี รายละเอียดบอกนะคะ ถ้วยฟีฟ่า ฟีฟ่าเวิลด์คัพนะคะ International Cup นะคะ ถ้วยเยอะแยะมากมายนะคะของฟีฟ่านะคะ เยอะค่ะเยอะจัดเต็มจัดเต็มค่ะ นี่ สุดยอดสุดยอดนะคะ นี่เห็นไหมเขาก็มีปีพศบอกนะคะว่าปีนี้ได้อะไร ปีนี้ได้รางวัลอะไรนะคะ เห็นไหม มีบอกหมดเลยนะคะ ถ้วยรางวัลการันตีนะคะสมกับเป็นสโมสรใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่ง มีบอกนะคะ นี่ มีหลายรางวัลเยอะมาก อันนี้เราอยู่ในห้องถ้วยรางวัลนะคะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะซึ่งรางวัลเยอะมากค่ะ นี่ ฟีฟ่ายูธคัพนะคะ แล้วก็ ถ้วยต่างๆนานานะคะอยู่ในนี้โอเค อ่ะแล้วก็ อันนี้
The FA Cup, right?
ถ้วย FA Cup นะคะ
Mom, can you turn my scarf off? I'm hot now.
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาชมกันต่อเลยแบบเต็มๆนะคะที่สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะประจำ สนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ พิพิธภัณฑ์ประจำทีมของ ปีศาจแดงนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะ วันนี้พามาชมเอาใจแฟนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่ามาชมที่พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ มีให้เห็นเลยประวัตินะคะ ตั้งแต่ความเป็นมาตั้งแต่รุ่นแรกๆ ตั้งแต่สมัยที่เขาก่อตั้งทีมเลยนะคะ มีที่นี่หมดเลยนะคะ ตั้งแต่รางวัลให้เห็นนะคะ ได้รางวัลอะไรบ้างนะคะ ก็มีรางวัลการันตีความยิ่งใหญ่นะคะ สมกับเป็นทีมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะคะ
โหมาถึงเสื้อเบอร์7นะคะ เสื้อเบอร์7นี่ต้องระดับตัวท็อปๆนะคะ คนมีฝีไม้ลายมือนะคะ อย่างเช่นเดวิดเบคแฮมนะคะ ก็ใส่เสื้อเบอร์7นะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ก็เอริกคองโตนานั่นเองนะคะ ก็ใส่เสื้อเบอร์7 เช่นกันค่ะ
เรียกได้ว่าใครเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีนะคะที่จะไม่รู้จัก2คนนี้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาชมกันต่อเลยนะคะกับความยิ่งใหญ่รางวัลอันอลังการนะคะ แล้วก็ประวัติอัน น่าชื่นชมแล้วก็ประวัติความเป็นมาต่างๆนะคะของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเรียกได้ว่าเขามีบอกหมดทุกมุมเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ประวัติความเป็นมามีโอกาสได้มาเยือนนะคะต้องเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเอาเรียกได้ว่าใครมาเยี่ยมเยียนที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเขาแน่นอนเราต้องผ่านมาที่เราต้องเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะถึงจะเข้าไปชมตัวสนามนะคะเรียกได้ว่าจุดแรกเลยนะคะไปที่ร้านของฝากจุดที่2มาที่พิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็จุดที่3นะคะเข้าไปชมในสนามกันนะคะตอนนี้นะคะเรามาชมพิพิธภัณฑ์กันก่อนนะคะเรียกได้ว่าโอ้โฮพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขามีรางวัลการันตีนะคะประวัติความเป็นมาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราได้มาดู ประวัติความเป็นมาฮีโร่ของ ทุกคนนะคะว่าโอ้โฮใครได้รางวัลอะไรบ้างนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องแต่งกายของบุคคลที่ โด่งดังใน สมัยเก่าแก่เลยนะคะมาโชว์เรานะคะมาให้ชื่นชมกันนะคะว่าเฮ้ยคนนี้ได้อะไรมาบ้างเขาแต่งกายยังไงสมัยเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนะคะว่าแต่งกายมาแบบนี้แบบนี้นะคะโอ้โฮให้ชมกันไปแบบว่าช้าๆ Slow Motion เลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปชมตัวสนามกันแล้วค่ะ Are you ready for go inside stadium of Old Trafford? Let's go to see together.
One, two, three, come on!
ชุดเครื่องแต่งกายนะคะตั้งแต่ สมัยยุคย้อนยุคยุคเก่ายุคแก่นะคะ หลายยุคหลายสมัยเลย นะ
ค่ะระหว่างทางก่อนที่เราจะไปชมสนามนะคะเขาก็มีโชว์เสื้อบุคคลสำคัญต่างๆนะคะให้เราดูก่อนที่เราจะเดินทางไปในตัวสนามกันเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้เราจะไปฟังทัวร์
ตอนนี้เราจะ ไปดูทัวร์ที่สนามอะเนาะ ก็เลย เวลาจำกัดนิดนึง
ผู้นำทัวร์นะคะกล่าวต้อนรับแล้วก็
นะ รองเทารูปแบบ
บอกว่าเราจะไปต้รงไหนก่อนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปติดตามรับช่มกันเลยค่ะ
ฟุตบอลนี แต่สมัย โน้นยุคเก่าๆอะนะคะ นี่เห็นไหมปีเตอร์ชไมเคิล ใจ นี่ที่รู้จักกันดีแน่นอนนะคะ เอริกคันโตนานะคะ รอยคลีน อันนี้ทัวร์เริ่มแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะเริ่มเข้าไปที่สนามกันแล้วนะคะ แล้วก็ผู้บรรยายนะคะ ไกด์นำทัวร์ก็มาบอกว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นไปตรงนี้ตรงนี้นะ
ตอนนี้นะคะเราเข้ามากันแล้วค่ะ อยู่ที่ Old Trafford Stadium ตอนนี้อยู่ในสนามของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ดูกันให้เต็มตาเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยงามอลังการยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือไหมเอ่ย
ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
So here we are in Old Trafford Stadium. Look very beautiful stadium.
I will give you the heads up if you want to do change the content of it. If you have any questions
ซึ่งผู้บรรยายเขาก็ถามนะคะ ใครที่ไม่ใช่
as we're going round, just shout out.
แฟนแมนยู บ้างที่เข้ามาชมสนามเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ คนที่ไม่ใช่แฟนเขาก็อยากเข้ามาชมก็มีเหมือนกันค่ะ
Photographs. Please take as many photographs as you like.
นี่เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
ยายนี่เขาบอกไปเลยนะคะ จะถ่ายคุณจะถ่ายรูปกี่รูปของคุณก็ถ่ายไปเลยนะคะ <laughs> ซึ่งมาแต่ละทีก็ต้องถ่ายให้สะใจไปเลยนะคะสำหรับอ้อยนี่สามีเป็นคนขี้อายนะคะ ก็ไม่กล้าถ่ายให้เราอ้อยนี่ต้องไปเรียกคนอื่นมาถ่ายให้นะคะโอ้โหแน่นอนว่าคนที่มาคนเดียวเนี่ยก็สลับกันถ่ายกับเขานะคะ สนุกสนานไปเลยจ้า
อันนี้เขาก็อธิบายนะคะ ตรงที่เป็นแบบเป็นรั้วกั้นตรงนั้นนี่คือกั้นระหว่าง ทีมมาเยือนนะคะ แฟนคลับของคนมาเยือนนะคะ ท่านผู้ชมกับ เจ้าถิ่นนะคะ จะได้ไม่ทะเลาะกัน ระบาย โอ้ นี่นะคะเรากำลังจะไปที่ห้อง ที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้เรามาที่ห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ห้องอาบน้ำนะคะของนักกีฬานะคะ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ้า
Don't take off the actual coat hanger. I don't mind. Leave it on the coat hanger. So if you want to hold the shirt against you, that's fine. Please don't.
นี่อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แล้วก็มีคุณลูกชายตามมาด้วยนะ
นี่ก็ลูกชายนะคะ แต่งตัวจัดเต็มเลยนะคะ ตอนนี้นะคะจะพาไปชมบรรยากาศในสนามค่ะ เหมือนเรานี่เป็นนักแข่งขันเลยนะคะกำลังจะไปทำการแข่งขันค่ะ ก็คือไปดูห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามาตอนนี้นะคะ เขาก็จะพาเราออกเดินไปที่สนามนะคะ เหมือนอารมณ์เหมือนเราเป็นนักเตะฟุตบอลของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะออกนอกสนามนะคะกำลังจะไปทำการแข่งขันเลย
กำลังจะออกจากสนามไปแล้ว
เย้
เอ
Pitch is higher than here though.
นี่ตอน นี้นะคะ
They always they never break the net when they fall fly, then they come flying down there.
โอ้
So when you see them on the day,
ดูสนาม นะคะ
and they come running in.
Look like a carpet grass.
Yeah, that is that bit.
อ๋ อ
The grass starts there, look where the line and the pitch is.
อ๋อ
The rest.
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ โอ้โหสิ manu.com Manchester United ก็ โน่น
ซึ่งตอนที่เราไปนะคะเขากำลังนะคะ ทำหญ้าทำสนามกันนะคะ เรียกได้ว่า ซ่อมแซมเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้นะคะ
Ferguson Stadium นะคะ อันนี้เป็นแฟนแมนยูนะคะ
No, look, they're not covered the cover the seats sort of way.
อ๋อ
Like the cover the seat.
ตอนนี้นะคะเราจะถ่ายรูปนะคะ ตรงที่นั่งของเจ้าบ้านนะคะ นี่เจ้าถิ่นถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็เราจะไปดูห้องที่เขาไว้สัมภาษณ์ข่าวนะคะ ตรงนี้เขาห้ามถ่ายรูปนะคะ ที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แล้วทัวร์ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครจะถ่ายรูปตรงเมื่อกี้ต้องเสียเงินนะจ๊ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วทัวร์ทุกอย่าง
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ก็แฮปปี้ค่ะ
bye bye แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ bye bye ลิเวอร์พูล
Continue on A5103 for 1 mile.
<laughs> Thank you very much honey.
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ
Bye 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 Liverpool bye bye Manchester
ทัวร์ โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราไปทัวร์ที่แอนฟิลด์มานะคะ
bye.
ก็กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายแอนฟิลด์บ๊ายบายโอลด์แทรฟฟอร์ด
Yeah. <laughs> That's surprise.
so see you next time ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชื่นชอบไปกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยนะคะ ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศการทัวร์วันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ so see you next clip video bye bye.